สวัสดีครับ ต่อครับ วันนี้ก็วันสงกรานต์ครับ สิบสี่ เมษายน วันนี้เลิกงานเร็วครับ เอ่อ ตอนนี้เราอยู่ในซิดนีย์นะครับ ก็เพิ่งเลิกงาน เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะครับ เดี๋ยวก็ว่านัดกับคุณแม่ไว้ว่าจะไปหาอะไรกิน อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ เพิ่งเลิกงานเดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาเลิกงานกันนะครับ ไปกันไปกัน นี่ก็จะเป็นพวก น่าจะเป็นร้านพวกขายเสื้อผงเสื้อผ้าหลายหลายอย่างนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าร้านอยู่ไหนเหมือนกัน นี่ก็เป็นโซนร้านอาหารไทยนะครับ ทั้งหมดเลย เราเดินนั่งเดี๋ยวเราจะนั่งรอแม่แถวๆนี้นะครับ ระหว่างรอแม่เรา จะไปตัดผมกันครับ ตัดผมครั้งแรกในออสเตรเลียครับ อ่า ตัดผมครับ ว่าผมครั้งแรกว่าจะไว้ผมยาวเลย แต่ก็จะตัดให้มันเป็นทรงก่อนแล้วเราค่อยมา มาตัดใหม่ทีหลัง ตัดผมครั้งแรกที่ซิดนีย์ครับ Can I take video?
Good man. Sorry?
Can I take video?
You record?
Yeah.
You can record, my friend, of course. Don't just record Mister Alex because he's a he's a movie star already. He's already in all the films.
Yeah.
You know, in the films in Hong Kong,
Uh-huh.
he's the number one movie star in Hong Kong.
Wow.
Yes.
<laughs> เป็นการตัดผมครั้งแรกที่ซิดนีย์ครับ
Come inside. Come inside.
แม่มาแล้วครับ
We're all movie stars today.
เออ
Yes. No problem at all. No problem at all.
คุยเก่งมากๆเลยครับ แต่ว่าเรามารอดูกันนะครับผม
You happy?
Yeah.
Good, good job. Nice, huh?
Yes, really nice.
Good hair.
Thank you.
Hey, my friend. Yay.
เสร็จแล้วครับ ช่างตัดผมแถวนี้เขาตัดง่ายดี ตัดยังไง
ยี่สิบดอลสี่ร้อยสี่ร้อยกว่าปะ
ทำงานชั่วโมงหนึ่งครับ ตัดผมแบบไม่ถึงสิบนาที เสร็จแล้วก็ประมาณสี่ร้อยบาทยี่สิบดอลประมาณสี่ร้อยบาท เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินครับ ร้านเดิม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ หมี่เหลือง แล้วก็เอามาอะไรครับ
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่คะต้มยำ
เอาเล็กครับ
ของแม่เอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กเส้นหมี่นะ เส้นหมี่ขาวค่ะ เอาอะไรเพิ่มไหมคะ เอาอย่างเพิ่มอีกปะ
พอครับ
บาทพอแล้วสิบหกดอลค่ะ number นะคะ
เจ๊กระเป๋าเขา อันนี้กระเป๋าแม่ปวนมาตอนตอนอยู่ไทยนะครับ แม่ไม่มีกับแม่ไม่มีกระเป๋าใส่ไอ้กับว่าแม่ปวนกระเป๋าเรามา อันนี้ก็จะเป็นเอ่อตู้นะครับนะนั่งกัน เป็นไงบ้างครับวันนี้
อุ้ยเหนื่อยมาก ยุ่ง ยุ่งก่อน Easter Day
อ๋อ
ก่อน Easter Day จะยุ่งมาก
อาทิตย์นี้น่าจะยุ่งเลยแหละ ดีที่ได้หยุดมื้ออื่นก่อนอ่ะ ก็เดี๋ยวเรารอก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ แล้วก็จะเป็นอะไร
อันนี้จะเป็นเครื่องติ๊ดติ๊ดถ้าสั่งมา
อ่านี่ จะเห็นอยู่ไทย
ถ้าได้มันก็จะพร้อมดัง
ที่นี่ก็จะเป็นไม่รู้ว่าอยู่ที่ไทยมีไหมนะครับ ที่แบบเขาจะให้ number เรามา แล้วเวลาออเดอร์ที่เราสั่งได้แล้วเขาก็จะมันก็จะแบบติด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 เนี่ยแล้วก็แล้วค่อยเดินไปรับออเดอร์นะครับ เนี่ยครับ
พร้อมนะคะ
ก็เดี๋ยวเดินเดินไปออเดอร์ครับโอ้ตัดผมไม่รอเลยวะเว้ยได้แล้วครับ สูตรอร่อยครับ ตอนนี้อ่ากินข้าวแล้วนะครับผมพี่บูธครับ กะ ผู้ <laughs> ผู้ที่บินมาพร้อมกันครับ เดี๋ยวพอดีไปรับของกับอ้ายเราเราก็ ดื่มเบียร์ <laughs> เดี๋ยวนัดเจออ้ายเราวัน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 เสาร์นี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยว ไปขึ้นรถกันครับ อ้ายเราก็สิไป รถไฟ ผมก็สิไปรถบัส กลับบ้านครับไปได้นะครับอ้ายมาอยู่นี่
ดีครับแรกๆก็ไห้ ตอนหลังก็ม่วนล่ะ
เออ แรกๆไห้
มันได้เงินนะ
แรกแรกๆไห้คิดฮอดบ้านครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ครั้งแรกว่าจะกลับรถคันเดียวกันกับแม่ แต่ว่ารถแม่จอดอีกที่หนึ่ง
รถแม่จอดอีกที่หนึ่งเดินไกล
รถต่อเจออีกที่หนึ่งแต่ตอนนี้รถเรามาแล้วครับ นู่น เดี๋ยวเราจะแยกกับแม่ตรงนี้เลย แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดตรงกันเดี๋ยว เราจะไปเที่ยวกันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย